ฮัลโหล ฮัลโหลตัวเอง ทำงานเสร็จแล้วเหรออืม อ๋อนี่มันดึกแล้วนี่ อืมไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย ไม่ชอบเหรอ พอคุยดีๆก็ไม่ชอบ ชอบให้กวนตีนใส่เหรอคะอืม อืมเขาไม่ได้แกล้ง วันนี้เป็นไงบ้างคะ ทำงานเหนื่อยไหมอืม ทำงานเหนื่อยหรือเปล่า อาบน้ำยังคะเนี่ยหืม อาบจริงหรือเปล่า ไม่เชื่อ ขอดูหน่อยสิ <laughs> ดูอะไรเหรอ อืม ไม่รู้ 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 <laughs> วันนี้คนเยอะไหม อืม คนเยอะเหรอ เหนื่อยมากไหมคะเนี่ยอืม อืมทำไมปวดเท้าล่ะ อืม คนเยอะเลยก็ต้องเดินตลอด แล้ว มันเยอะแค่ช่วงนี้เหรอ แล้ววันอื่นเยอะไหมอ่ะ อืม พี่ว่ามันต้องเป็นเพราะ คนขายน่ารักน่าเลยอ่ะ คนก็เลยเยอะ <laughs> วันนี้เขาดูแปลกๆหรออืมวันนี้เป็นอะไรหรอ เขาไม่ได้เป็นอะไร เขาก็เป็นแฟนเธอไง น่า น่าแกล้งจังเลยเจ้าตัวเล็กตัวนี้นี่ ทำไมแฟนเขาน่ารักจังเลยเนี่ย น่าแกล้ง อืม วันนี้เขาไม่ได้แปลกซะหน่อย ก็แค่อยากเอาใจหนูบ้างอะไม่ได้หรอ หนูทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะ ไม่ได้หรอคะอืม อืมว่าไงหรอคะ นอนหรือยังหรอ ก็ยังไง ก็รอหนูเสร็จงานนี้ไง จะได้นอนด้วยกัน นี่ เธอค่ะ รักนะคะ <laughs> เขินเหรอ น่าแกล้งจังเลย ตัวนี้ ชอบอะ ตอนที่เขินอะ น่ารักดี ไหวไหมคะหืม ทำไมเหรอ ก็เธอน่าแกล้งอ่ะ อืม หืม อะไรนะคะ เธอเป็นอะไรหืม หืมเน็ตกากเหรอเนี่ย ได้ยินไม่ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย ไหวไหมเนี่ยหืม อะไรอะ ภาษาเทพเหรอ ฟังไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ได้ยินไหมเหรอ ได้ยินแล้ว ได้ยินว่า หรือบอกว่า รักพี่มาก <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ฮะอะไรนะ อีกแล้วเหรอหนูใช้ภาษาเทพคุยกับพี่อีกแล้วเหรอโอ้ยหนูเน็ตปิงแบบนี้ไหวไหมเนี่ยหืม หนูว่าอะไรนะคะขอมาอีกทีสิ ฮัลโหลคะ ว่าไงคะหืม อือฮึ อืม ว่าแต่หนูอาบน้ำเราแต่งตัวแล้วยังเนี่ยหืม ว่า เอาเอาเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร กินข้าวแล้วใช่ไหมหืม อืมมีอะไรกินบ้างอะ เขายังไม่ได้กินอะไรเลย กินหนูได้ไหมคะเนี่ย <laughs> เราเล่นเราเล่นอืม เดี๋ยวเขาเคลียร์งานเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็นอนแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึงเนาะ อืม งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ สวัสดีนะคะ รักหนูนะ จุบเขายัง น่ารัก เข้าไปละ ไปละบาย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 